ตลาดน้ำขวัญเรียมปี สองพันยี่สิบห้า นะครับมันเป็นเดือนเดือนอะไรเดือนตุลา ของกิน อืม อืม แรงด้วย ข้ามไปฝั่งโน้น ข้ามไปฝั่งโน้นเอออยู่อยู่ตรงนี้ ยังไงไปดูละเออเออดูละดูละดูละ โอ้โห ตกแรง เรามาเจอวันฝนตกนะครับ ฝนตกนะครับ คลองนี้ก็คือคลองคลองแสนแสบนะครับ ตรงนี้เป็นที่ให้ปลาให้อาหารปลา ส่วนมากร้านค้า ร้านของกินจะเยอะวันอาทิตย์นะครับส่วนวันอื่นๆนะครับจันทร์ถึงศุกร์ถึงเสาร์ก็ จะไม่เยอะมาก นะครับก็แต่ก็ไม่ไม่น้อยนะครับแล้วก็คือคือมาเที่ยวได้มีของกินแน่นอนนะครับเยอะอยู่นะครับแต่ว่าอาจจะไม่เยอะเท่าวันอาทิตย์นะครับเดี๋ยวจะพาดูนะครับผม จะต้องมานี่ สะพานงู ส่วนข้างล่างของสะพานงูก็จะเป็น นี่ อนุสาวรีย์ ไอ้ขวัญนางเลียมนะครับคนก็จะมาไหว้ขอพรตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้เป็นที่ขอพรส่วนสำหรับเพื่อนๆที่ใครที่บนบานแล้วก็ได้ดังใจจะถวายลำก็ตรงนี้ก็จะมีชุดนะครับ ตรงนี้คือชุดนะครับชุดที่เราจะ ใส่ถวายลำสำหรับคนที่มาแก้บนนะครับ ไปเพื่อนๆไปดูโอ้โหสวยงามนะครับ นี่ สะพานงูเพื่อนๆ ส่วนตรงนี้แน่นอนว่าสะพานงูมันก็คือ คลองแสนแสบนะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นวัดบางเพ็ญเหนือนะครับ ส่วนฝั่งขวานี่คือวัดบางเพ็งใต้นะครับ ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ก็ร้านค้าเยอะนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือปทุมเห็นไหมครับนี่นะครับข้างล่างนี่ก็จะเต็มไปด้วยร้านค้าขายนะครับ มีห่านมีหงส์ คนเยอะเสียงฟ้าร้อง อื้อหือปิดหมดเลย จะเป็นฝั่งวัดบางเพ็งใต้นะพี่น้อง นะเพื่อนๆฝั่งวัดบางเพ็งใต้ครับแล้วก็ จะมีเรือนะครับอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับคนที่อยากนั่งเรือ เที่ยวในคลองแสนแสบนะครับ รู้สึกว่าน่าจะ หกสิบบาทหรือเปล่าสี่สิบบาทยี่สิบบาทประมาณ สองชั้นบันได เดี๋ยวพาลงเที่ยวนะครับ เพื่อนๆดู น่ากินน่ากินน่ากิน น่ากินน่ากินน่ากิน ว้าว นี่เพื่อนๆดู เพื่อนๆดูโอ้ อืม นี่ กล้วย โอ้ สั่งเลย หมก หมกปลาช่อนเพื่อนๆนี่โหแต่ชิมได้ไหมเนี่ย เพื่อนๆเขาก็จะเสิร์ฟมาอย่างนี้ครับนี่ ขนมจีน ดูดีลูกชิ้นมีผัก ส่วนอันนี้ ผัดไทยเพื่อนๆโอ้ย คือมันน่ากินมากเพื่อนๆดูดิ ว้าวผัดไทย ผัดไทยน่ากินมากว้าว โอ้เพื่อนๆดูดิ ลอดช่องอ๋อนี่ไง ลอดช่อง ลอดช่องไทย นี่คือช่าย กุยช่าย จริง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  จริงจริงจริง กุยช่าย นี่ไม่ได้กินกับข้าว ไก่
ทอดมันไหมคะทอดมันเนื้อแน่นๆเลยจ้าอร่อยนะคะลองชิมก่อนได้ค่ะเก็บก่อนได้นะ
อืม แล้วก็ ทำสดๆนี่ การันตีจากพี่นวัด อืม แล้วก็ อือหือ
โลไว้เลย
ใส่สีแดง
โลดี โลไปเลย ใส่สีแดง ใส่สีแดง
ของหวาน ขายยังไงครับ
อ่าชุดละสี่สิบบาท
ชุดละสี่สิบ
กลับบ้านทานนี้คะ
จับไม่จับไม่จับจ้า
ถั่วและนี่